ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้าของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูดหนึ่งกับเก้า ฟันเก้า เจาะหนึ่งเก้า หนึ่งหก หกเก้า ชุดสามตัว หนึ่งเก้าหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูดแปดกับสอง ฟันแปด เจาะหนึ่งสอง สองแปด หนึ่งแปด ชุดสามตัว แปดสองหนึ่ง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด ฟันศูนย์ เจาะศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ ชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดสี่ แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูดสามกับหนึ่ง ฟันสาม เจาะหนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสาม ชุดสามตัว สามหนึ่งสอง แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูดห้ากับหนึ่ง ฟันห้า เจาะหนึ่งห้า หนึ่งเก้า เก้าห้า ชุดสามตัว ห้าหนึ่งเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ